สาวกรีโวห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับ มีกระบะรีโวสวยๆ มาให้ดูกันนะครับ ทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ สอง ประตู สี่ ประตู จัดไปเลยมีรุ่นไหนบ้าง ไปครับ สวัสดีครับ พบกับผมวินดีเซล กระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ แน่นอนครับวันนี้เราอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพนี่เองนะครับ ใครอยู่กรุงเทพนะครับ หรือจังหวัดใกล้เคียงไม่ใกล้ไม่ไกล แวะเข้ามาดูกันครับ ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันนะครับ รถทุกคันคัดพิเศษเกรด A ไล่เรียงตั้งแต่รถอีโคคาร์ซีดานขนาดกลางซีดานขนาดใหญ่ รถ พี พี วี รถกระบะขับ สอง ขับ สี่ ตัวเตี้ยยกสูงไปจนถึงรถตู้ มีให้เลือกเพียบเลยครับ แน่นอนครับวันนี้นะครับเรามาในหมวดของกระบะนะครับ ใครสาวกรีโวห้ามพลาดเลยวันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกระบะกันนิดนึงนะครับ มีรีโวคันไหนน่าสนใจกันบ้างถามหากันมาเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปตัว สี่ ประตู ตัวเตี้ยตัวยกสูง เรามีให้ดูกันวันนี้นะครับ ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ คันถัดไปนะครับรีโวคุ้มค่าแน่นอน ทุกคันเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ สวยคุ้มค่าแค่ไหนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาครับ เริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยนะครับ คันนี้นะครับเราเราจะได้เป็นรถหน่วยงานเลยนะครับ สีขาวอวบคันนี้นะฮะ Revo สองจุดสี่ E Prerunner นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสี่นะครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบ โลนะครับ ความคุ้มค่าอยู่ตรงนี้ครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์เช็คระยะเป๊ะนะครับ คันนี้ป้ายแดงเกือบเกือบ เก้าแสน วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ ราคาสุดคุ้มไปเลยครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันห้าร้อย เอาไปใช้กันครับ ได้รีโวสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงแบบนี้ไปใช้กันนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ว่ากันไปนะครับ พอเราต้องดูกันหลายคันนะฮะ ไฟหน้านะครับแบบ multi-reflector นะครับ ขาวๆ ใสๆ กริบๆ แบบนี้กระจังหน้าแบบโฉม minor change นะครับ สวยๆ ยางปีใหม่นะครับ ยางได้ปี ยี่สิบสอง ใหม่ๆเลยนะครับ สวยๆ เดิมๆ โรงงานนะครับ ชุดช่วงล่างต่างๆ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับ รถไม่มีโดน ไม่มีดุ้ง ไม่มีชนมาแน่นอนนะครับ กระจกเดิมแท้ โตโยต้าชัดเจนนะครับ กระจกสวยเดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับ เปิดออกมาด้านในเนี่ยครับ รถหน่วยงานเป็นแบบนี้ นะครับ ภายในสวยกริบเลย Revo สองจุดสี่ อี นะครับ รุ่นนี้เป็น Pre-Runner เบาะผ้าพรีเมียมเดินด้ายขาวสวยๆ พวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับได้สี่ทิศทางหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว แอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ เครื่องเล่น ดี วี ดี เกียร์ออโต้ หก สปีด พร้อม Dual Mode นะครับ นี่ฮะ สวยๆ คุ้มๆ นะครับ ที่สำคัญนะครับ ล็อตนี้มาพร้อมหลังคา Carryboy ด้วย คันนี้เป็นรุ่น ตัวนี้จะเป็น Carryboy ตัวท็อปเลยนะ เขาจะมีเป็นก้านปัดน้ำฝนให้ด้วย นี่นะครับ ดีมากๆ นะครับ ท็อปเลยนะครับ สวยเดิม เอ่อ คุ้มค่ามากๆ ติดตั้งจากศูนย์ Carryboy ให้เลยนะครับ เนี่ยสภาพกริปเลยแบบนี้ ภายในเนี่ยฮะ โอ้โห นะครับสภาพนางฟ้านะครับสภาพนางฟ้าเลยความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับร่องรอยมีการใช้งานบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับแต่ว่าถือว่าไม่ได้เป็นสาระสำคัญใดๆนะครับนี่ฮะรถสวยรถเดิมดูดีแบบนี้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันห้าร้อย เอาไปใช้กันนะครับคันนี้รายได้ สองหมื่น ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับใครอยากได้รีโวสีขาวมีให้นะครับถัดมาไปกันต่อเลยครับคันนี้นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นตัวท็อปในรุ่นขับสองเลยนะครับท็อปสุดละหล่อสุดเท่สุดท็อปสุดนะครับขับรีโวทั้งทีจัด Rocco ไปเลยคันนี้ได้ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ สองจุดแปด ด้วยได้เครื่อง สองจุดแปด จี นะครับราคาป้ายแดงนะครับคันนี้ล้านกลมๆวันนี้จัดคุ้มๆเลยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปใช้ครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ที่สุดของความคุ้มเลยครับที่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง นี่นะฮะรายได้ สองหมื่น โทรมาคุยกันทักมาคุยกันเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับดียังไง Rocco ดียังไงนะครับต่างจาก Prerunner ธรรมดายังไงนี่เลยฮะไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์จัดไปนะครับบุคลิกสีดำหมดเลยนะครับตรงนี้จากเดิมจะเป็นโครเมียมก็เป็น piano black สวยๆแบบนี้ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวนะครับออปชั่นเต็มไฟตัดหมอกมีให้นะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าชัดเจนนะครับคันนี้ได้รับการตรวจนะครับทั้งตรวจรถโดนใจนะครับมี คิว อาร์ code แบบนี้แล้วก็ตรวจของชิคนะครับ นะฮะเรียกว่าตรวจความเรียบร้อยของตัวรถนะครับหลักๆนะครับหกโครงสร้างหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างต่างๆนะครับต้องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์คันนี้ผ่านเกณฑ์นะครับเกรด A บวกเลยเกรดห้าดาวเลยคันนี้ใครหาอยู่นะครับหกเก้าเก้าเอาไปใช้กันมาดูกันต่อเลยนะครับ Rocco คันนี้นะครับล้อนะครับล้อก็ได้เป็นล้อแต่งนะครับขอบสิบแปดมาจากโรงงานเลยนี่แหละครับบุคลิกสีดำแบบนี้ยางปียี่สิบสามแล้วนะครับเปลี่ยนให้ใหม่กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับติดฟิล์มหกสิบรอบคันกันศาสตร์มีมาให้เรียบร้อยตรงนี้มือเปิดก็ได้เป็นกันรอยนะครับลาย Kevlar สวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับกุญแจแบบ Smart Entry เป็น Smart Key นะครับอุปกรณ์ดีมากๆด้านล่างมีบันไดข้างให้เรียบร้อยนะครับ เปิดออกมาด้านในโอ้โหนี่ฮะ Rocco นะครับเอาใจชาวร็อกไปเลยนะครับภายในสวยนะครับบุคลิกสีดำเบาะหนังนะฮะได้เป็นเบาะหนังพรีเมียมเลยเดิมโรงงานนะครับได้เป็นแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กรอบคันด้วยนะครับได้ทั้งเป็นแอร์แบ็กบริเวณคู่หน้าแล้วก็บริเวณผู้โดยสารและก็คนขับด้วยนะครับนี่ฮะสวยคุ้มจริงๆนะครับเบาะเบาะคนขับเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับแอร์ออโต้กล้องถอยพวงมาลัย multi นะครับเครื่องส่งเครื่องเสียงต่างๆชุดใหญ่ครบชุดเลยนะครับเกียร์ออโต้หก speed พร้อม dual mode โอ้โหคันนี้ออปชั่นดีจริงๆครับให้มาเยอะมากๆนะครับ Rocco คันนี้คุ้มมากที่สำคัญเอาแอร์หลังไปด้วย นี่แหละฮะ ขับ Rocco ทั้งทีจัดแอร์หลังไปเลยนะครับ สวยๆ คุ้มๆ เบาะหลังนะครับ เบาะหลังตรงนี้สวยๆ ตึงๆ สามหมอน ISOFIX มีให้นะครับ เบาะตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาด headroom สีดำสวยๆ นะครับ Rocco เป็นบุคลิกสีดำหล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลย เดิมทั้งคัน ผมให้ดูแชสซีนิดนึง นะครับ เดิมแบบนี้นะครับ สวยเดิมแบบนี้เนี่ยฮะแชสซีไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแต่อย่างใดนะครับ สวยๆ คุ้มๆ หน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรก นะครับ ความปลอดภัยมีมาให้แน่นอนนี่ฮะ ฝาท้ายติดตั้งจากศูนย์โตโยต้าชัดเจนแน่นอนนะครับ สะอาดสะอาดกริบๆเลยใช้งานน้อยมาก อันนี้รถมือเดียวป้ายแดง นะครับ รถมือเดียวป้ายแดง ซอกหน้าซอกในสวยๆ คุ้มๆ โอ้โห คันนี้นะครับ ไม่หวาดไม่ไหวเลย ใครหา สี่ ประตูนะครับ Rocco สี่ ประตูนี่เลย จัดคันนี้ไปนะครับ หล่อ ใครชอบสีดำไปสีดำแต่ใครอยากได้สีขาวนี่เลยฮะ Rocco อีกหนึ่งคันนะครับ สีขาวคุ้มๆ เท่ๆ แบบนี้จัดไปเลยนะครับ แต่รุ่นนี้จะได้เป็น สองจุดสี่ จี นะครับ สีดำ สองจุดแปด ใครอยากได้เครื่องเบาหน่อยประหยัดนิดนึงมานี่ สองจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าจัดไปนะครับ ป้ายแดงคันนี้ เก้าแสน กว่า วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่น ฟังไม่ผิดนะครับ ไมล์ห้าหมื่น เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ สี่สิบ โล โอ้โห มือเดียวป้ายแดงสวยคุ้มค่าเชิญเลยครับ เข้ามาเลยครับ Rocco นะครับ อีกแล้วนะฮะ สีขาวคันนี้แตกต่างจากสีดำนิดเดียวนะครับ ไฟหน้าเหมือนกันนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ชุดไฟ Daytime แอล อี ดี ต่างๆ ครบชุดมานี้นะครับ ครบชุดเลย แต่สีขาวตรงนี้เราได้เป็นแถบนี่ฮะ แถบสีส้มสวยๆด้วยนะครับ ต่างกันนะครับ ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นกระจังหน้าดำหมดเลยทั้งปึกนะครับ ไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวสีขาวใสๆสวยๆนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับ สวยตรงเดิมฝากระโปรงนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ รถทุกคันเกรด A เกรด A ทุกคันครับนะครับ รถที่เพชรยนต์เรารับประกันโครงสร้างด้วยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนสีนะครับ กับกอไม้ต่างๆ ไม่มีนะครับ เล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ ไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซื้อรถที่เพชรยนต์ คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้เท่านั้นนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ บริเวณด้านข้างนะครับ Rocco เราก็จะได้เป็นคิ้วนะครับ คิ้วซุ้มล้อสวยๆ อันนี้ติดเดิมจากโรงงานมาเลยนะฮะ เพิ่มระยะขึ้นมานิดนึงด้านข้างนะครับ ให้พอดีตัวล้อกำลังดีสวยมากนะครับ ล้อแม็กนะครับ เดิมโรงงานขอบ สิบแปด ได้ยาง Dunlop Grantec ด้วย คันนี้เป็น all terrain หล่อๆ เท่ๆ ทางเรียบก็ได้ ทางลุยก็ใช้ได้ คันนี้นะครับ ยางปี ยี่สิบสอง จัดไปเลย ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆ เดิมๆ นะครับ Rocco เราจะได้เป็นชุดบันไดข้าง สีดำหล่อๆ แบบนี้มาให้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ ตรงบริเวณกระจกมองข้างก็จะได้เป็นสีดำนะครับ แบบ Piano Black นะครับ มือเปิด Piano Black หมดเลยนะครับ สไตล์ Rocco ตรงนี้ก็จะมีเป็นเบ้ากันรอยให้นะครับ ติดตั้งเดิมจากโรงงานมาให้เลยนะครับ สวยๆ กระจกเดิมแท้นะครับ กระจกเดิมแท้ Toyota ทุกบานติดฟิล์ม สี่สิบ คันนี้ติดฟิล์ม สี่สิบ รอบคัน กันศาสตร์มีมาให้ สี่ ชิ้นเลยนะครับ ภายในสวยๆ เปิดออกมาคันนี้ นี่เลยฮะ นะครับ สีดำเหมือนกันครับ บุคลิกสีดำนะครับ ออปชั่นดีเหมือนกัน แต่คันนี้เป็นเกียร์ Manual นะครับเป็นเกียร์ manual หก speed นะฮะความประหยัดใช้ได้เลยใครชอบอยากอยากขับสนุกสนุกเอาไปใช้กันนะครับเบาะสวยๆ ตึงๆพวงมาลัย multifunction เนี่ยครับปรับได้สี่ระดับนะครับสวยๆ แบบนี้หน้าจอพร้อมกล้องถอยให้นะครับ Air Auto มีให้เกียร์ manual หก speed นะครับ Power Outlet สอง จุด พร้อม Dual Mode นะครับโหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้นะฮะนี่ฮะ Rocco คันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เปิดออกมา เรายังได้แอร์หลังเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นชื่อว่าเป็น Rocco จัดแอร์หลังไปเลย ร้อนๆอย่างนี้นะครับนี่ฮะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ นั่งสบาย นี่ฮะ มองไปทางด้านขวานะครับ ตรงนี้กระจกนะครับไล่ฝ้าให้เรียบร้อย สาม หมอนนะครับ มี ISOFIX ให้นะครับ ตรงกลางก็จะมีเป็นเนี่ยฮะเป็นพนักแขนนะครับ พร้อมที่วางแก้วน้ำให้นะครับ สะดวกสบายมากๆ ชุดลำโพงต่างๆ อยู่ครบๆเลยนะครับ สวยๆ เดิมๆแบบนี้ ใครชอบสีขาวมาคันนี้นะครับ เกียร์ธรรมดาขับสนุกด้วยนะครับ เกียร์ธรรมดาขับดีมาก คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่ง ผ่อนหมื่นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ป้ายแดงเกือบเกือบล้านเหมือนกันนะครับ คันนี้จัดไปเลยคุ้มๆนะครับ ถัดมานะครับ คันนี้นะครับได้เป็นโฉมก่อน minor change นะครับ กระจังหน้า สาม ชั้นหล่อๆ แบบนี้จัดไปเลยครับ คันนี้นะครับราคาพิเศษด้วยได้เป็นรุ่น สองจุดแปด จี นะครับ ตัวท็อปในเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่น สองจุดแปด มีดีแน่นอนคันนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ คันนี้ป้ายแดง เกือบเกือบแปดแสนวันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เอาคันนี้ไปใช้กันนะครับ Revo สองจุดแปด จี นะครับ ไมล์แสนเจ็ดเฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบ โลวิ่งนะครับนี่ฮะสวยๆ คุ้มๆนะครับ คันนี้ได้ปี สิบหก หน้าตานะครับ เราจะได้เป็น ไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับกระจังหน้า สาม ชั้นใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไฟหน้าขาวๆ ใสๆนะครับ ขาวๆ ใสๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถนะครับ สวยๆ เดิมๆนะครับ ไม่ดุ้งไม่โดนแต่อย่างใดนะครับ รับประกันโครงสร้างทุกคันเหมือนกันที่สำคัญตรงนี้ นี่เลยฮะเรามีบาร์โค้ดแบบนี้นะครับ บาร์โค้ดตรงนี้นะครับ คุณลูกค้าดูนะครับ แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไป search ใน Google Lens จะขึ้นเลยครับ จะเป็นข้อมูลตัวรถให้ดูนะครับหกหมวดหลักมีอะไรบ้างนะครับ เครื่องยนต์ช่วงล่างโครงสร้างต่างๆนะครับ ต้องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เท่านั้นนะครับนี่ฮะมีการตรวจเช็คมาเรียบร้อยแล้วมั่นใจได้นะครับ ด้านล่างนะครับล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก นะครับนี่ฮะสวยๆยางปี ยี่สิบสอง นะครับช่วงเอ่อปีกนกโช้คอัพช่วงล่างต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ รถสวยครับคันนี้รถสวยนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์รถสวยมากใครอยากได้สีขาวแคป นะครับเอาไปใช้กันคันนี้ สี่แสน กว่า คุ้มมากๆครับคุ้มค่ามากๆเลยนะครับราคาเดิมปกติเนี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับในคลิปนี้จัดไปเลยส่วนลดนะครับ สี่หมื่น ลดไปเลยครับเหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นอ้าวเอาไปใช้กันนะครับคันนี้กระจกเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานเลยนะครับคันนี้เป็นกุญแจแบบมาตรฐานก้านไขนะครับอันนี้โอเคไม่เป็นไรไปกันต่อเลยนะครับ ไล่เรียงกันมานะครับด้านหลังนี่ครับแชสซีนะครับแชสซีสวยๆเดิมๆไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อ แต่อย่างใด นี่ฮะยางอะไหล่ยังอยู่ครบๆเลยนะครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้ใครอยากได้ใครอยากได้แคปนะครับแคปยกสูงสีขาวเกียร์ธรรมดา จัดไปคันนี้นะครับคุ้มๆ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน เอาไปใช้กันนะครับคันนี้ผ่อน แปดพัน ยกสูงนะถัดมาใครอยากได้หน้าหล่อนี่เลยนะครับโฉมตัวเตี้ยหน้าหล่อเท่ๆคุ้มๆแบบนี้จัดไปคันนี้สีดำนะครับได้ปีใหม่ด้วยคันนี้ได้ปียี่สิบสองนะครับฟังเลขไมล์ดีนะครับคันนี้เลขไมล์ หมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง หมื่นสี่พัน เอาไปใช้กันคันนี้นะครับไมล์ หมื่นสี่พัน ป้ายแดง หกแสน กว่าวันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับปียี่สิบสองหน้าหล่อหมูป่าเท่ๆแบบนี้เป็นแคปเตี้ยนะครับเป็นแคปเตี้ยเดิมโรงงานสวยๆรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคันนี้ใครอยากได้เหมาะกับใครครับพ่อค้าแม่ขายนี่เอาไปใช้กันเลยนะครับคุ้มๆสภาพน้องๆป้ายแดงเป็นยังไงไปดูกันนะครับคันนี้นะครับหน้าตาเนี่ยฮะโฉบเฉี่ยวกระจังหน้าใหม่เลยนะครับกระจังหน้าเขาเรียกว่าทรงหมูป่านะครับหล่อๆเนี่ยไฟหน้าหล่อๆนะครับเปลี่ยนทรง multi-reflector สวยๆเท่ๆแบบนี้ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถสวยๆตรงๆนะครับไม่ดุ้งไม่โดนนะครับเรามาดูทางด้านข้างนะครับบริเวณล้อล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขอบสิบห้านี่ฮะเดิมโรงงานเลย นะครับยางปียี่สิบสองสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะฮะ ด้านข้างนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเลยติดฟิล์มประหลอดมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะครับกันสาดมีให้ด้วยนะครับเปิดออกมาตรงนี้ นี่ฮะนี่คือสภาพน้องๆป้ายแดงไมล์หมื่นสี่ ดูเลยครับ นี่แหละฮะแต่ว่าเราซื้อราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบเกือบสามแสนเอาคันนี้ไปใช้กันครับคุ้มค่าแน่นอนใครอยากได้สีดำตัวเตี้ยนะครับเอาไว้ค้าเอาไว้ขายคันนี้คุ้มค่าแน่นอนเกียร์ manual นะครับหน้าจอก็เป็นแบบ touch screen Android Auto Apple CarPlay เล่นได้นะครับจัดไปเกียร์ manual หก speed เบาะผ้าพรีเมียมสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดนะครับเดินได้สีขาวสวยๆแบบนี้อุปกรณ์ส่วนควบนะครับเบาะด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนี่เลยฮะ นะครับชุดลำโพงต่างๆอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์โอ้โหนี่ครับอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ครบๆเลยนะครับไม่มีลุยน้ำท่วม นะครับไม่มีลุยน้ำท่วมไม่มีโดนชนมาแต่อย่างใดนะครับอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆอยู่ครบๆแบบนี้นะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมอยู่ครบนะครับสปอตเม็ดอาร์คบริเวณสะโพกหลังก็สวยๆเดิมๆไม่มีดุ้งไม่มีโดนแชสซีด้านล่าง สวยเดิมแน่นอน นะครับคันนี้สวยๆคุ้มๆเอาไปใช้กันนี่เลยฮะ สวยคุ้มค่าราคาประหยัดแบบนี้นะครับราคาคุ้มๆด้วย สี่แสน กว่าบาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ก็ผ่อน แปดพัน นะครับใครอยากได้คันนี้ไว้ใช้นะครับตัวเตี้ยหน้าหล่อมีให้สีดำใครไม่ชอบสีดำไปสีขาวครับคันนี้นะฮะมาอีกคันหนึ่งคันนี้ได้เป็นนะครับตัวได้ได้ปีสิบเก้านะครับได้ปีสิบเก้าราคาพิเศษด้วย นะครับราคาพิเศษด้วยฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน กว่านะครับคันนี้ราคา สามแสนแป ดหมื่นเก้าพัน ได้เป็น สองจุดสี่ อี นะครับ ปี สิบเก้า นี่นะครับ หล่อๆแบบนี้ แต่โฉมเขาจะได้เป็นโฉม minor change นะครับ โฉม minor change ก็ยังถือว่าหล่ออยู่นะครับ คันนี้เลขไมล์แสนเดียว แสนเดียวเท่านั้นครับ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบ โลนะครับ วิ่งไม่เยอะ ใครชอบสีขาวติด Carryboy ให้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ คุ้มๆ มาคันนี้เลย คุ้มค่าแน่นอนนะครับ อ่ะ มา ผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับ สวยๆ เดิมๆ เนี่ยฮะ สวยเดิมทุกคัน รถหน่วยงานนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวสวยๆ แบบทรง minor change multi reflector แบบนี้เอาไปใช้กันนะครับ ตรงบริเวณฝากระโปรงสวยๆ เดิมๆครับ นี่ฮะ ฝากระโปรงไม่มีดุ้ง ไม่มีโดนแต่อย่างใดนะครับ ด้านข้างนะครับ สวยๆ นี่ฮะ ด้านข้างนะครับ เราได้เป็นขอบโครเมียมนะครับ กระจกมองข้างแบบโครเมียม เดินตัดสลับดำแล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี สวยๆ มาให้ด้วย รุ่นนี้นะครับ เรียกว่าเอาใจสายบรรทุกสายลุยนะครับ ล้อเราจัดเป็นล้อกระทะเดิมโรงงานเลยนะครับ เอาไปเอาไปใช้งานอย่างเดียว เอาไปทำมาหากินต่อยอดธุรกิจขวัญใจวัยสู้ชีวิต นี่เลยฮะ เอารุ่นนี้ไปใช้กันนะครับ คุ้มค่าแน่นอน กระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นกุญแจมาตรฐานก้านไขนะครับ เปิดออกมานี่เลยฮะ สวยเหมือนกันนะครับ เลขไมล์แสนเดียวก็จริง แต่ว่ารถเช็คระยะเป๊ะนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนเนี่ยข้อดีคืออะไรฮะเขาก็เช็คระยะนะครับ เช็คชุดใหญ่มาแล้วด้วย เอาไปเราก็เอาไปใช้อย่างเดียวเลยครับ เอาไปไม่ต้องลุ้น เอาไปไม่ต้องซ่อมนะครับ รถหน่วยงานเขาดูแลให้อย่างดี มีคนช่วยดูแลให้เราเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ จะซื้อรถทั้งทีนะครับ ต้องซื้อกับบริษัทที่ไว้ใจได้ เพชรยนต์เราคัดรถนะครับ คัดแต่รถหน่วยงานเนี่ยฮะ รถสวยหน่วยงานเท่านั้น รถไม่สวยเราไม่ขายนะครับ ด้านล่างนะครับ สวยๆนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีชนนะเอ่อไม่มีจมน้ำ ไม่มีชน ไม่มีตัด ไม่มีแต่ง ไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใดนะครับ สวยเดิมมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะบริเวณด้านหลังนะครับ เสาบีด้านหลังเนี่ยฮะสวยๆน็อตไม่มีขันไม่มีไขเลยนะครับ ใครอยากได้คันนี้เอาไปครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย อ่านะฮะผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับ เอาคันนี้ไปใช้กัน มี Carryboy ให้ด้วย นี่ฮะ เปิดออกมานะครับ หลังคา Carryboy นะครับ ด้านในมี liner ให้ด้วย คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับ หลายเด้งเลย ใครอยากได้คันนี้นะครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท เอาไปใช้กันนะครับ สวยๆ คุ้มๆ คันนี้ รีบโทรมาเลยด้านล่างนะครับ เบอร์โทรด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่ะ ปิดท้ายอีกคันหนึ่งนะครับ ยังมีอีกคันหนึ่งนะครับ Revo ตัวสูงนี่เลยฮะ ยกสูงนะครับ ในโซนนี้สวยคุ้ม ดำไปแล้วขาวไปแล้ว นี่ฮะบอลเงินอีกหนึ่งคันนะครับ โฉม minor change สวยๆ จัดไปเลยนะครับ คันนี้ปี สิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ ปี สิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่น ราคาสุดคุ้มไปเลย ป้ายแดงคันนี้เกือบเกือบเก้าแสน วันนี้จัดให้ครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่ง นี่เลยฮะ รายได้ประมาณ สองหมื่น นะครับ โทรมาด้านล่างเลยนะครับ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำโทรมาเลยนะครับสำหรับเครดิตดีนะครับ ลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สี่ ประตูนะครับ สี่ ประตู ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด ใครอยากผ่อนสั้นๆนะครับ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย อ่า นะครับ ไปกันเลยครับ คันนี้นะครับ ไฟหน้า Multi-reflector เหมือนเดิมนะครับโฉมหน้าแบบ Minor Change ได้เป็นไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับล้อได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบหก นะครับขอบ สิบเจ็ด ขออภัยขอบ สิบเจ็ด ยางปี ยี่สิบสอง แล้วนะครับ Bridgestone Ecopia นุ่มเงียบเอาไปใช้กันปีกนกโช้คอัพอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ นะครับคันนี้อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีลุยน้ำท่วมมาแต่อย่างใดนะครับคันนี้รถหน่วยงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์ม หกสิบ รอบคันมาให้นะครับมือเปิดตรงนี้เปิดออกมานะครับมือเปิดโครเมียมเปิดออกมาข้างในนี่ฮะ สวยๆ เดิมๆแบบนี้นะครับเบาะผ้าพรีเมียมเลยสีดำเดินด้ายขาวสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดพวงมาลัย multifunction นี่ครับปรับได้สี่ทิศทางเครื่องเล่น ดี วี ดี มาตรฐานเดิมโรงงานเลยนะครับเกียร์แมนเอ่อเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้หก speed นะครับพร้อม manual mode นะครับโหมดแล้วก็โหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้นะครับสวยๆคุ้มๆแบบนี้เอาไป นะครับคันนี้นี่ฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่ง เอาไปใช้กันครับ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วเบาะสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดนะครับ ISOFIX สามหมอนสวยๆแบบนี้ นี่เลยฮะรถสวยรถเดิมนะครับใครอยากได้สี่ประตูยกสูงมีให้นะครับใครอยากได้แคปนะครับตัวเตี้ยมีให้นะครับสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินนะครับครบชุดเลยรถนะครับมาใหม่รถเข้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับมีคันไหนน่าสนใจเราจะมาอัปเดตให้ให้ทุกท่านได้ดูกันแบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับไล่เรียงตั้งแต่ สามแสน กว่าเป็นต้นไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับใครอยากได้ออกรถได้ทุกอาชีพเลยหลายท่านถามมานะครับอาชีพไหนออกได้บ้างออกรถได้ทุกอาชีพครับที่มีรายได้ประจำตรวจสอบได้นะครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆอาชีพอิสระอาชีพรับเหมานะครับมีรายได้ประจำตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับโทรมาคุยกันทักมาคุยกันเอารถเท่ๆสวยๆแบบนี้ไปต่อยอดธุรกิจไปใช้งานกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับรถกระบะสวยๆคันถัดไปสวยคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ